สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้ก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับผมครับเนื่องจากว่ารถ Cpac ครับผมจอดอยู่นะครับ เราจะเทสชุดแผ่นครับวันนี้จมเลยนะครับผมจมมิดล้อเลยครับไม่สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ ก็ต้องอาศัยทีมงานครับผมต้องถอย ค่อยๆถอยเข้ามานะครับ จมมิดเลยครับอุปสรรค เรียกว่ามีอุปสรรคครับผมวันนี้แต่ว่าก็เราก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปครับผมงาน ทุกอย่างแก้ไขได้ครับผมไม่ต้องรีบร้อนครับ อุปสรรคทุกอย่างครับผม อันนี้ตัวโครงสร้างนะครับผมทีมงานก็เชื่อมโครงแล้วนะครับตัวนี้สูง 6 เมตรนะครับผม โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ จะเป็นพื้นคอนกรีตนะครับผมที่เรากำลังจะเทนะครับ อันนี้ก็ลำบากหน่อยนึงครับอาจจะใช้เวลาปกติถ้าเกิดคอนกรีตก็ไม่เกิน 30 นาทีเสร็จนะครับผมแต่วันนี้เรามีอุปสรรคก็ต้องช่วยกันครับผม เนี่ยทีมงานลงพื้นคอนกรีตแล้วนะครับตอนนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยครับเกลี่ยเข้ามา ทีมคนก็คนไปครับเหนื่อยก็พักครับผมวันนี้ ฝนก็จะตกแล้วนะครับเนี่ยทำไงได้ก็ต้องสู้ครับ ลงหน้างานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคกหนองนานะครับผมสวยๆเลยนะครับของลูกค้านะครับ ที่ลพบุรีนะครับผม ก็ไม่ได้ให้ดูบรรยากาศมากนะครับผมก็ ถือว่าโอเคสวยเลยนะครับผม ของเราก็จะมาได้ทำแท้งน้ำก็อยู่โซนที่เป็นมุม มุมหน่อยครับอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ นู้นก็จะเป็นทางสามผลิตนะครับ โครงสร้างได้สเต็ปหนึ่ง สวยงาม เป็นปูนเขียวนะครับผมปูนเขียว PPI แห้งช้านะครับผม ตัวนี้เราต้องการให้งานออกมาดีๆนะครับบ่มปูนให้ดีๆนะครับ ตัวนี้จะแห้งแล้วก็จะสมบูรณ์เลยนะครับผมสเตรนความแข็งอยู่ที่240นะครับเซตนี้นะครับเนื่องจาก ค่อนข้างสูง เดี๋ยวก็จะ วางเพจนะครับผมใช้เวลาหน่อยนึงครับผม สวยๆเลยครับ ไกลหน่อยครับผมประมาณ50 เมตร ประมาณสัก20 เมตรครับผมระยะเดินจาก รถจอดอยู่ดีๆก็ติดเลยนะครับมันยุบดินมันยุบเลยนะครับเนื่องจากว่ามันหนัก3 คิวนะครับผมตัวนี้เส้นนี้